สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยอีสานของเรานะคะ จะพามาผัด หมูสับผัดใบกระเพรานะคะ ใบกระเพราของอของอิตาลีนะคะ เพราะที่นี่หาซื้อง่ายนะคะ ก็จะชื่อนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะกะเพราไทยของเราจะแพงไปนะคะ หาซื้อยากนะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ เห็ดแชมปิญองนะคะ เห็ดแชมปิญอง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ ใบผักโขมนั่นเองนะคะ หรือใบสปีแนชนะคะ ใส่บ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกบุบๆนะคะโรยลงไปในกระทะของเรานะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ กระเทียมจะใช้ครึ่งหัวนะคะ ใช้นิดเดียวนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้ขยำเนื้อของเราก่อนนะคะ ขยำให้เนื้อแตกก่อนนะคะ เพราะว่าเวลา ที่เขาบด สำเร็จมานะคะจะ เขาจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราต้อง มาขยำหรือขยี้ก่อนนะคะ ให้เขาละเอียดนะคะ เวลาผัดจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ค่ะลืมบอกไปนะคะ ก็ใส่หอมแดงนะคะ หรือหอมขาวก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ สักครึ่งนะคะ สักครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ขนาดนี้นะคะ ค่ะเห็ดของเราประมาณห้าดอกใหญ่ๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็ดแชมปิญองนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ตั้งไฟให้แรงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ให้กระทะร้อนๆนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สักสองช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ทีนี้เราก็ใส่กระเทียมบุบๆลงไปนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เนื้อบดลงไปนะคะ ถ้าเราสับเองก็สับครั้งเดียวนะคะ อันนี้เราซื้อสำเร็จนะคะ ถ้าเราซื้อสำเร็จก็จะละเอียดไปหน่อยนะคะ เอาบดมาละเอียด ผัดไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ หมูสับเขาจะสุกง่ายนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เราจะใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ เห็ดนะคะ เขาจะสุกยากหน่อยนะคะ ลงไปผัดก่อนนะคะ เห็ดแชมปิญองนะคะ เขาจะสุกง่าย ทีนี้เราก็ใส่ หอมลงไปนะคะ หัวหอมลงไปผัดต่อนะคะ เดี๋ยวหยอดน้ำนิดนึงนะคะ น้ำเปล่านะคะ เขาจะแห้งไปนะคะ นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ เขาจะคลุกคลิกคลุกคลิกพอดีนะคะ นี่เห็ดเราสุกแล้วค่ะ อันนี้ก็ยังแห้งอยู่นะคะ ไม่เป็นไรเราใส่ผักลงไปอีก เขาก็จะมีน้ำออกมาค่ะ ทีนี้เราก็ปรุงรสเลยแล้วนะคะ ก็มี ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว นะคะ ซีอิ๊วขาว นะคะ สักสองช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปก่อน โอเค เสร็จแล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลสักหนึ่ง ช้อนชานะคะ ไม่เยอะมากนะคะ โอเค ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ใส่ครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะนะคะ อ่า ผักเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมดูนิดนึงค่ะ ผัดไม่นานนะคะ ห้านาทีก็เสร็จแล้ว อืม รสชาติโอเคเลยค่ะ ออกเค็มหวานนะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วใส่ใบผักโขมลงไปนะคะ แล้วก็ใบกระเพราลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เสร็จเลยค่ะ ทีนี้เราก็ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวลุกแป๊บนึงค่ะ เพราะว่าผักขมนะคะ เขาจะอ่อนแล้วก็สุกเร็วนะคะ แค่นี้เองนะคะ ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ นะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ โอเค ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณเอานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ย เดี๋ยวจะเค็มมากนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะ ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว ผักขมไม่ต้องสุกมากนะคะ ถ้ากินเท่านี้จะจะพอดีนะคะ ทิ้งไว้ก็เหมือนเราผัดถั่วงอกนะคะ คล้ายๆกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมูสับ เห็ดแชมปิญองนะคะแล้วก็ ใบกะเพราผักขมนะคะสุดยอดเลยค่ะนะคะแค่นี้แหละค่ะง่ายๆนะคะตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะเพียงห้านาทีนะคะอร่อยทันใจนะคะค่ะหน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ อร่อยมากนะคะ ออกเค็มหวานนิดนึงนะคะแล้วก็เผ็ดนิดๆนะคะเพราะว่าใส่พริกไม่เยอะนะคะถ้าใครชอบเผ็ดๆจัดๆนะคะก็ใส่พริกสัก สามสี่ เม็ดได้เลยค่ะ ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวไทยอีสานของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ